สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะสำหรับ Honda Wave 110 นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะ หรือว่า ตัวดรัมเบรกหน้าหลังสตาร์ทเท้านะของ Honda Wave 110 เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นประหยัดนะฮะ ตัวนี้ก็ราคาถูกสุดเลยนะครับในรุ่น Wave 110 นะฮะ เพราะว่า Honda Wave 110 นี่ทำมาทั้งหมดอยู่ 4 รุ่นนะ ก็จะเป็นรุ่นดรัมเบรกหน้าหลังก็คือรุ่นนี้เลยนะครับ มีแค่สีดำสีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดรัมเบรกหน้าหลังสตาร์ทเท้านะฮะ กุญแจธรรมดานะครับ นี่ฮะ ส่วนราคานะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ราคาเงินสดตอนนี้อยู่ที่ 38,600 บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะ 38,600 นะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวดรัมเบรกสตาร์ทเท้านะครับ มีแค่สีดำสีเดียวนะครับนี่ฮะ สีดำก็จะเป็นสีดำเงาเลยนะครับ ตัวนี้ของแถมก็จะมีหมวกให้2ใบนะครับ สำหรับท่านใดที่ กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะฮะหรือว่า เอาไว้พ่วงข้างนะฮะเอาไว้ต่อซาเล้งนะฮะ แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ ตัวนี้ Honda ก็รับประกันให้เหมือนกันนะฮะรับประกันให้ 3 ปี 30,000 กิโลเมตรนะฮะสำหรับเครื่องยนต์นะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ นี่ฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นวงล้อแบบนี้นะครับ เครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกับตัวล้อแม็กเลยนะฮะเครื่องยนต์หัวฉีด PGM-FI นะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลช่วงชัก 63.1 นะเป็นเครื่องยนต์หัวฉีด PGM-FI นะครับ ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม 1.3 นี่ขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ เนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็นเบรกแบบธรรมดานะครับ กุญแจก็เป็นแบบธรรมดานะ ส่วนเรือนไมล์ก็ตัวเดียวกับตัวล้อแม็กนั่นแหละครับ ก็มีแค่สตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะครับ เนื้อสีก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะส่วนข้างหลังก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ส่วนราคา 38,600 บาทรวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดนะฮะราคาเงินสดรวมจดทะเบียน 38,600 บาทนะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวดรัมเบรกนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัว 2025 เลยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะ หรือว่าถูกใจนะฮะหรือว่ากำลังมองหารถใหม่ราคาไม่ถึง 39,000 ก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะฮะ 38,600 มีทอนนะครับ นี่ฮะสวยเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ตัวธรรมดานะครับ สตาร์ทเท้าธรรมดานะครับ แต่ว่าประหยัดน้ำมันนะตัวนี้ก็ลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึง 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะ ถังน้ำมันนี่ก็จุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตรนะครับ เนี่ยเนื้อสีก็จะเป็นสีดำเงาเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะ สำหรับท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจในราคา 38,600 บาทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ